สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง 9M Story อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์เดิมครับเป็น Unbox EP ที่ 5 นะครับ ก็ห่างหายไปนานกับการ Unbox นะครับเนื่องจากผมต้อง มีงานประจำนะครับที่ต้องทำด้วยนะครับ ก็งานค่อนข้างยุ่งพอสมควรนะครับ ก็เลย ไม่มีเวลามา เปิดกล่องนะครับวันนี้มีเวลาแล้วเรามา เริ่มเลยแล้วกันนะครับไม่ให้เสียเวลานี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งก็ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับแวบหนึ่ง อันนี้มาจากเชียงใหม่ครับกล่องนี้ ดูซิว่าจะได้อะไรครับ กล่องจากเชียงใหม่ โอเค นะครับ กลัวมันจะไปโดน องค์พระไม่เลยนะใช่ละใช่ละ ค่อนข้างเหนียวครับมา ปึ๊บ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 อ๋อได้แล้วครับ ดูหน่อยครับเป็นอะไรครับ โอเค ด้านในเป็นอย่างนี้ครับ กล่องแดงๆครับ เป็นกระแทกมาด้วยนะครับ โอ้ ใช้คัตเตอร์กรีดครับ ได้แล้วครับ ไม่เป็นไรฮะ โอ้ เป็น ท้าวเวสสุวรรณครับ จับไหมครับในกล่องโอเคนี่ มังคลาภิเษกสมโภช6 เมษายน 2559 นะครับ อันนี้ เป็น ท้าวเวสสุวรรณรุ่นที่2ครับของวัดป่าดาราภิรมย์นะครับ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ช่วงนี้แรงมากครับกระแสของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผมก็ทนกระแสไม่ไหวแต่ว่าของหลวงพ่ออิฐนี่แรงพอสมควร ก็เลยมา เป็นท้าวเวสสุวรรณเหมือนกันนะครับ แก้ปีชงนะครับอันนี้ปีนี้ใครชงก็ ห้อยท้าวเวสสุวรรณก็จะช่วยได้โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่า กล่องนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณกล่องนี้มี ความสวยงามอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรีวิวกันครับผม โอเคครับหลังจาก unbox มาแล้วนะครับก็ มาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ก็คือเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมรุ่นที่2วัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่หลวงปู่บัวเกตุปทุมสีโรนะครับ แล้วก็มหาเถระ องค์อื่นๆนะครับร่วมอธิษฐานจิตพิธีมังคลาภิเษกสมโภชนะครับ เมื่อวันที่6เมษายนนะครับนี่ ปี 2569 นะครับตรงนี้นะครับ1ชุดประกอบไปด้วยนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับ1เหรียญนะครับ แล้วก็จะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณ1องค์นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับนี่ความสวยงามของกล่อง สังเกตว่าก็จะมีองค์ลอยนะครับนี่องค์ลอยนะครับเป็น ทองแดงเนื้อสำริดนะครับแล้วก็มี เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อีก1องค์นะครับ มูลค่านะครับ ตอนออกจากวัดไม่แน่ใจนะครับแต่ปัจจุบันก็ถ้าใครอยากได้เป็นเจ้าของ ใช้พุทธคุณนะครับ ก็มูลค่าอยู่ที่800ถึง 1,200 บาทนะครับ ก็ได้ชุดนี้มา บูชานะครับ สวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็มากล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณกันนิดนึงนะครับผมก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ ผู้รักษาทรัพย์ในแผ่นดินนะครับท่านเป็น ผู้คุ้มครองนะครับ โลกหรือมีชื่อว่าท้าวจตุโลกบาลนะครับ ว่าโดยท่านเนี่ยเป็นองค์จตุโลกบาลประจำอยู่ทิศเหนือนะครับ สถิตอยู่สวรรค์ชั้นจตุมหา ราชิกาขอโทษนะครับอ่าน ตะกุตะกะนิดนึงนะครับก็ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์แล้วก็ภูตผีปีศาจนะครับ และความมั่งคั่งบริบูรณ์แห่งทรัพย์ทั้งหลายนะครับก็ใครบูชาเนี่ยก็ได้สองพุทธคุณนะครับ ป้องกันสิ่งเป็นอันตรายภูตผีปีศาจที่จะเข้ามาในชีวิตที่จะเข้ามารังควานหรือรบกวนท่านนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ท่านเนี่ยมั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ปีชงปีนี้นะครับ บูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ จะทำให้ท่านเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ก็ท้าวเวสสุวรรณเองเนี่ยทรงเป็นมหาเทพที่มีหลายพระนามนะครับ นามแห่งเทพประจำสำนักอัยการสูงสุดนะครับพระธนบดีนะครับผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์นะครับ พระธนสวน พระธเนศวรขอโทษครับ เจ้าแห่งทรัพย์เป็นต้นนะครับนี่ ความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็กล่าวไว้ว่านะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น เจ้าบัญชีพระการใหญ่ที่บันทึกความดีของมนุษย์แต่ละคนเอาไว้นะครับ โดยเมื่อถึงวันอุโบสถ ขึ้นหรือแรม8ค่ำและ15ค่ำเนี่ยครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับรวมถึงท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับ ก็จะลงมาตรวจโลกมนุษย์อยู่เสมอนะครับต่อนะครับผมนี่ก็แกะกล่องมาก่อนนะครับ ก็โดยจะถือแผ่นทองคำและดินสอนะครับแล้วก็เที่ยวเดินดูไปทั่วทุกแห่ง ถิ่นฐานบ้านเมืองนะครับทั้งหลายในเมืองมนุษย์เนี่ยแหละครับว่าใครหมั่นทำบุญทำความดีก็จะเขียนชื่อและก็การกระทำลงบนแผ่นทองคำนะครับ แล้วจึงนำแผ่นทองคำเนี่ยไปมอบให้กับ พระให้ ปัญจสิขรเทวบุตรนะครับ ซึ่งจะนำไปมอบให้กับพระมาตุลีครั้นพระมาตุลีเนี่ยเมื่อได้รับแล้วก็ จะได้นำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่พระอินทร์นะครับ ซึ่งถ้าบัญชีในแผ่นทองคำมีเป็นจำนวนมากนะครับเหล่าทวยเทพเทวดา ทั้งหลายก็จะแซ่ซ้องสาธุการด้วยความยินดีที่มนุษย์เนี่ย จะได้ขึ้นสวรรค์มาเป็นจำนวนมากนะครับ แต่หากมนุษย์ใดทำแต่กรรมชั่วนะครับอยู่รูปหล่อนะครับ ประมาณนี้ความสวยงามของ องค์นะครับ ดูความพุทธศิลป์ความละเอียดของพิมพ์นะครับ นี่เป็นองค์หล่อลอยองค์นะครับทองแดง ก็ถ้าหากมนุษย์ทำความชั่วนะครับก็จะจดชื่อส่งให้พญายมราช เพื่อให้นายนิรบาลทั้งหลายนะครับได้ทำกรรมกรนะครับให้ต้องตามโทสานุโทษที่ได้ประกอบกรรมนั้นนะครับ ในอดีตนะครับมีการ จัดสร้างรูปบูชานะครับ ท้าวเวสสุวรรณให้การสักการะบูชาโดยมีความเชื่อว่าการบูชาท่านเนี่ย จะนำมาซึ่งโชคลาภนะครับและทรัพย์สมบัติตลอดจนช่วยคุ้มครองคุณไสยสิ่งอัปมงคลทั้งหลายนะครับ รวมถึงป้องกันภูตผีปีศาจทั้งปวงด้วยนะครับ สำหรับองค์นี้ที่ผมได้มาน่าจะเป็นเซตครับชุดนี้จะเป็นชุด3867นะครับใช่ไหมครับ ชัดเจนครับผม3806ขอโทษครับ3806แล้วก็จะมี ต่อโคดดาวที่ฐานนะครับนี่ จะดูที่พิมพ์นะครับ ด้านหน้า ที่กระบอกนะครับ ที่ฐานเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่คือความคมชัดของพิมพ์นะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้เลยครับความสวยงามขององค์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญนะครับมีรูปหล่อลอยองค์นะครับ ก็รายนามพระเถระนะครับที่ เมตตาในพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดป่าดาราภิรมย์เนี่ย เมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 2559 ครับมี พระธรรม มังคลาจารย์หลวงปู่ทองสิริ มังคโรนะครับเจ้าอาวาส วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับพระเทพปริยัติมงคลนะครับ หรือหลวงปู่โอภาสโอภาโสนะครับพระเจ้าอาวาสวัดจองคำนะครับพระอารามหลวง จังหวัดลำปางนะครับพระครู ภาวนาวิรัตนะครับวินะครับหลวงปู่สังกิจโจนะครับเจ้าอาวาสวัด ป่าอาจารย์ วัดป่าจันตื้อนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลวงปู่เปลี่ยนนะครับปัญญาปทีโปนะครับประธานสงฆ์วัดอรัญวิเวกจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็พระครูวิบูลย์ธรรมกิจนะครับหรือหลวงปู่บัวเกตปทุมสิโรนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าปางกึดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีพระครูพระ โอ้โหเยอะอีก20องค์นะครับ เพราะฉะนั้นพุทธคุณหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บูชานี่ ร่ำรวยแล้วก็ป้องกันพยันตรายต่างๆได้แน่นอนนะครับ อันนี้คือหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับดูชัดๆ ด้านข้างเป็นอักขระ เอานะครับ ข้างล่างเห็นว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ อีกด้านนึงครับอันนี้เป็นห่วงนะมีห่วงนะครับนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ความสวยงามก็ เป็นสายเหนือครับ ศิลปะสายเหนือเลยครับเนี่ย นะครับความละเอียดของพิมพ์นะครับ เป็นหน้าท่านเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ น่าดูครับเป็นยักษ์ครับ นี่ครับ ก็ชุดนี้ถ้าบูชากันก็จะได้ นี่ต่อโค้ดเป็นนี่ครับ ตลับปัดนะครับ3806เช่นเดียวกัน ดูหน้าท่าน ขอบเหรียญเป็นยังไงดูหน่อยครับ ขอบแบบนี้นะครับ ขอบตะไบครับ ก็ปัจจุบันอย่างที่แจ้งไปนะครับถ้าจะเช่าหาบูชากันนี่ก็800ถึง 1,200 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับของวัดป่าดาราภิรมย์หลวงปู่บัวเกตท่านก็ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยนะครับนี่ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผม unbox มาวันนี้ EP ที่ 5 นะครับ เดี๋ยวไว้ผมมีผู้ติดตามถึง3ล้าน Subscriber เมื่อไหร่นะครับผมจะมาแจกนะครับเนี่ย ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่เท่าไหร่นะครับ180 Subscriber ครับโอ้ดีใจมาก <laughs> จะก่อเกิดรายได้ได้ไหมเนาะนะครับ กำลังซับหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่กำลังใจอย่างเดียวครับ การทำคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ นี่ ใส่กล่องไว้นะครับ ไว้ EP ต่อไปครับเรามา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะมาแนะนำพระ ที่ผมเช่าบูชามาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับที่ติดตามกันมา ขอบคุณมากครับไว้เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ